สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ วันนี้แม่น้อยพามาเที่ยวตลาดนัด
พอดีกินค่ะ กำลังพอดีกิน
แคมป์สนเขาค้อ
คนอื่นเขาขายห้าสิบป้าขายยี่สิบห้า ถุงละหนึ่งโล อันขนุน
แปลก เพิ่งเคยเห็น
อันนี้กล้วยเทพนม
กล้วยเทพนม
อันนี้เอออันนี้ถุงละโลเนี่ย
ไม่ไม่
พออันนี้
ลูกท้อ
อันนี้ที่กินทีหลังลูกแดงๆนี่กินได้เลย
อ๋ออันนี้
หวานค่ะ หวานหวานมันมัน
กล้วยเทพนมอ๋อมันเหมือน ติดกันติดเหมือนเหมือนแฝดทั้งหวี
เออแฝดแฝดกล้วยแฝด
โอ้กล้วยแฝดทั้งเนี่ยแฝดทั้งหวี
จ้ะ อันนี้ลูกท้อ
อ๋อลูกท้อ
โลละยี่สิบห้าค่ะ ลูกท้อโลละยี่สิบห้าบาท
โอเค
บ้านบ้านเจ้าของเลยแกลุงกับป้านี่เป็นเจ้าของ
ถุงละยี่สิบห้าโลนึงโลนึงวะที
เออถุงละโลนะ เออถุงละโล
อ๋อ อ๋ออันนี้มัน อย่างแบบนี้นะกัน
เอาเอาสองขวดนั้นจ่ายก่อน
ลูกท้อโอ้หน่วยใหญ่จัง
หน่วยใหญ่ คนอื่นขายห้าสิบหนูขายยี่สิบห้าพอ
ยี่สิบห้าปี เออ น้องอ้อยอ้อย
พอได้ยิน
แกจะเอากี่ขวดก็พี่ขับรถเข้าไป
ผ่าเด้ผ่าเด้
รถนี้เข้าไปไหมไม่งั้นก็เอาห้าขวด แกเอาห้าขวด
ยี่สิบห้าปีเอา
ขวดเล็กค่ะ
เอาอันหนึ่ง
เอาวางที่ฟากไปกระไรไปข้างในก่อนมันบอ
เอา เออ ที่ บ่หันเลิกง่ายเดี๋ยวแค่ดอกเนาะบ่
เออบอบอเลือกง่ายดอกฟากไว้ก่อนพี่
อืม เดี๋ยว อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาเลือกอันนั้นสามีนั้นยี่สิบค่ะ
นี่ นี่ ซื้อลูกท้อ
ลูกท้อ
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่
มานี่มานี่หนูทำให้
โลละยี่สิบ อ้าว
ค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์นะคะวันนี้จะทำบุญให้กับค่ายอาสานะคะปีที่สิบเจ็ดนะคะสายทานแห่งความเมตตาเพื่อนมนุษยชาตินะคะ สู่บนดอยสามสิบตำบลเมืองหาง เมืองตุนจังหวัด เมือง เมืองสะเดรัชฉานประเทศพม่านะคะนี่นะคะหลักฐานนะคะ โอ้ประเทศพม่านะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะคสวอะไรเนี่ยคสวสิคสวเนี่ย
ไม่ถ่ายรูปกับน้องๆสักหน่อย
น้องๆอ่ะ โอเค
แม่ไปลงยูทูบ นี่
โอเคเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะคะ
แม่น้อยวันนี้มีมีโอกาสมามา พาเพื่อนๆพาท่านผู้ชมมา
แม่น้อยนอร์เวย์
ซื้อของที่ตลาดนัดแคมป์สนเขาค้อ
ตลาดนัดวัดแคมป์สนนะคะอยู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเกิด
วัดแคมป์สน เดินชมค่ะเดินเดินชมกันบ้านบ้านเกิดบ้านเกิด
ต่อไหมจ๊ะ
มีข้าวหลามด้วยมีข้าวหลาม
รับสตอไหมจ๊ะ
ยอด
ยอดฟองมงค่ะ
ยอดฟักแมว
ค่ะ
ยอดฟักมุ้งค่ะ มะระหวาน
ไม่ใช่ เคยเรียกแต่ฟักแมว
เนี่ยฟักมุ้ง
โอ้มาจากนอร์เวย์ซื้อไหมคะ อ่า ตอนนี้จะเข้าโนไปนอร์เวย์แล้วอ่ะ
<laughs> เข้าไปโนเวย์แล้วมียอดฟักแม้วหวานหวานเออเออยอดงาม
จ้า
นี่แหละ
ๆอืม
ผัก
ก็
ไปมาเขาคอต้องกินยอด
เมื่อ
เขาเรียกว่ายอดดอย ยอดดอย
ยอดดอยยอดดอย
ผักยอดดอย
ผักมะละหวานโตโยเต้ อ่า เอาไหมเมื่อวาน
เอา
นะ
เอา
อืม ลูกลูกละยี่สิบดู
ฟักทอง ฟักทองค่ะ ฟักทองอ่ะ
ถ้า
ฟักทองค่ะ
ดูท่าจะมัน เหนียวเหนียวมันมัน
นี่ราคาราคานี้นะคะ
ราคายี่สิบ ยี่สิบเองค่ะ
twenty twenty บาท
ยี่สิบ ยี่สิบเอง
รำกับเพื่อนบนเวทีรำอะไรเพลง งานอะไรนี่สกัด
ขนมไข่หงส์ขายยังไง
ถุงละยี่สิบครับ
อย่างละยี่สิบ ซื้อไปฝากยายบ่ เออเดี๋ยวน่า
ถ่ายบอถ่ายบอมาหนูถ่ายฮะ
นี่ไปซื้อตัวนี้เนี่ย
ขนมไข่หงส์
ซื้อขนมไข่หงส์ซื้อไปฝากยายถุงหนึ่งเนาะ ยายไก่ เอาบ่ อืม อันนี้ สามถุงห้าสิบได้ไหม
แม่ สามถุงห้าสิบได้ไหม สามถุงห้าสิบได้ไหม ครับได้ครับ ได้ครับ
สามถุง ต้องใส่ถุงใหม่ไหม
ไม่ต้องหรอก
โอเค
เอาใส่ถุงใหญ่ไหมครับ
ดีถ้าจะได้หิ้วสะดวก
มันมี
ขอบใจจ้า
ค่ะคลิปนี้นะคะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ มาอุดหนุนแม่ค้านะคะ ซื้อขนมไข่หงส์นะคะ ไข่หงส์นะคะทำทำใหม่ๆเลยนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านน้องนิวนะคะ น้องนิวขนมไข่หงส์นะคะ ขอโปรโมทให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอถ่ายรูป แม่ค้าด้วยนะคะทำสดๆจริงค่ะ อืม พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากค่ะ <laughs> ค่ะ
ทั้งแจกทั้งแถม
ค่ะเดี๋ยวแม่น้อยแม่น้อยนอร์เวย์จะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ หอม ถ้าเออร่อยแน่นอน
อืม
ร้านนี้อร่อยแน่นอน
แค่แค่เห็นก็อร่อยแน่นอนเลยต้องซื้อค่ะ
ค่ะ
ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้อยนอร์เวย์นะคะ ก็มาอุดหนุนพ่อค้านะคะ ซื้อมะละกอนะคะ
ลูกละสี่สิบลูก
จักรจันจักรจัน จัมโบ้นั่นแหละ ให้หนูวีหนึ่ง
บีเท่าไหร่นะเนี่ยบียี่สิบโหบีเบิ่มเลยใหญ่ๆเลย
ยี่สิบ กล้วยค่ะกล้วย
พูดอ่ะ โอ้ยน้ำว้า
เดี๋ยวหนูยกให้ดู
พูดนะ โอ้โห
พรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ กล้วยกล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆยักษ์เลย จ้า
ยี่สิบบาท
โอ้
twenty
ยี่สิบบาท
twenty บาท
twenty บาท
มา
<laughs>
ไอ้น้อยนอร์เวย์
แม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ อืม ข้าวโพดต้ม
อันไหนดีครับ
เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบครับ
สามสิบ อ่ะออกจากอันเดียวกันนะ สามสิบแม่น้อยก็มาเจอแมงดานาของแปลกค่ะของแปลก
แล้วเราคือมันโล่งแล้วเนี่ย มันเบิด
ด้วยนะ
เอายังมาขายเด้อ
อ๋อ
ปลาทอด อ๋อ ไปรับปลามาแล้วก็ทอดขายนำนะเจ๊
แมงดาขายตัวเท่าไหร่ล่ะแมงดานะ
สามสิบจ้าสี่ตัวร้อย
อ๋อ
ไม่มีเบอร์ศูนย์แล้ว
เบอร์ศูนย์หมด
เอาเบอร์หนึ่งก็ได้
แม่เป็นยังไง
อ๋อ
ค่ะ แผง
มาเจอต้นไม้ ต้นอย่างเขานะ มาจำอย่างเขานะ ส้มจี๊ด ส้มด่าง นะ เงินกวักเงินสองอันห้าสิบบาทเนี่ย
เอามาจะหมดแล้วที่สำรวยซื้อไว้แล้ว ไปขายทูก
ขนมถัง
สอง เอออย่างละหนึ่งสองอัน
ขนมถังทอง
ขนม ถังทอง
อืม
เออสองอัน อัน อัน อันยังฝอยทองกับมะพร้าวอ่ะ อ่า
อืม ว่ามีมีเสียงเพลง
ให้
อ้าวอ้าวอัด
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หน้าวัดนะคะ ของแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ มา บันทึกคลิปของขนมถังเงินถังทองนะคะ รังไหม โอ้ย ไม่ใช่รังไหมเว้ยรังผึ้งเว้ย ค่ะ วันนี้นะคะ แม่น้อยนอร์เวย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
อืม ก็จะมาอุดหนุนขนมถังเงินถังทอง ขนมรังผึ้งไทยนะคะ เจ้านี้นะคะ ของน้องสาวนะคะ ก็ทำประจำเลยนะคะ ขายดีมากค่ะ อันนี้มาประจำอยู่ที่ตลาดนัดวัดแคมป์สนนะคะ มาดูวิธีการทำทำแบบคล่องมากเลยนะคะ แม่ค้าพ่อค้าน่ารักมากนะคะ มีลูกค้าประจำและไม่ประจำนะคะ ขายหมดทุกวันค่ะ ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะคะ ค่ะ วันนี้พาแม่น้อยมาอุดหนุนนะคะแม่น้อยนอร์เวย์มาจาก ต่างประเทศนะคะ ก็เลยมาอุดหนุน
จ้า
ไปทาน เพราะว่าบอก
อยากกินขนมไทย
บอกว่า
ไม่ได้กินนาน
อร่อย
ไม่ได้กินนาน
ไม่ได้กินนานละ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ